Derma Sync Synbiotic Synbiotic สูตรพิเศษที่ช่วยลดปัญหาการอักเสบของผิวหนัง และยังช่วยเติมน้ำให้กับชั้นผิว ด้วยโปรไบโอติก พีดูรา ทเวลฟ์ ซึ่งประกอบไปด้วยโปรไบโอติกจากประเทศเกาหลีถึง สิบสอง สายพันธุ์ ร่วมกับไบมิโนกอส นวัตกรรมพรีไบโอติกจากประเทศอังกฤษ การันตีประสิทธิภาพด้วย Nutra Ingredients Award รางวัลชนะเลิศถึง สอง ปีซ้อน มีงานวิจัยเป็นของตนเองมากกว่า หนึ่งร้อยสิบ ฉบับ และมีงานวิจัยเชิงคลินิกถึง ยี่สิบ ฉบับ มีงานศึกษานะคะ พบว่าการรับประทานเชื้อโปรไบโอติก Bifidobacterium longum ร่วมกับกอส จะช่วยลดการอักเสบของผิวหนังภายใน ยี่สิบแปด วันค่ะ โดยการอักเสบของผิวหนังนะคะ สามารถลดลงได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เทียบกับกลุ่มควบคุม นอกจากนี้การรับประทานโปรไบโอติก Bifidobacterium longum ที่มีใน พีดูรา ทเวลฟ์ ร่วมกับ Bimino Gauze ยังสามารถช่วยลดอัตราการสูญเสียน้ำในชั้นผิวได้มากถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับกลุ่มควบคุมค่ะ ไบมิโนกอสยังสามารถช่วยเพิ่มปริมาณเชื้อไบฟิโดแบคทีเรียมได้มากถึง หนึ่งจุดเจ็ด เท่า ภายในระยะเวลาเพียงแค่ เจ็ด วัน และยังสามารถช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวได้เป็นอย่างดี สูตรนี้ยังเสริมประสิทธิภาพทำให้ผิวมีความนุ่มและชุ่มชื้นมากขึ้น ด้วยการใส่มิกาคอลลาเจนไดเพปไทด์ร่วมกับ เอช เอ ซี พี ซึ่งเป็นไฮยาลูรอน booster พบว่าเมื่อรับประทาน เอช เอ ซี พี ต่อเนื่องนะคะ เป็นระยะเวลา หก สัปดาห์ ผิวมีความชุ่มชื้นมากขึ้น เจ็ดจุดสี่ เท่า เทียบกับก่อนรับประทาน Derma Sync Synbiotic Synbiotic สูตรพิเศษเพื่อสุขภาพผิวที่ดีจากภายใน เพิ่มความยืดหยุ่น อุ้มน้ำ ชุ่มชื้น เผยผิว Glass Skin สวยทุกวันด้วยความมั่นใจค่ะ